สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆลูกหลานทั้งหลายในวันนี้ลุงวันก็มาขายของปกติวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ลุงวันจัดเตรียมของกางเต็นท์จัดโต๊ะจัดอะไร โต๊ะขายของให้แม่บ้านเขาก็เลยลุงวัน นั่งจิบกาแฟอยู่แป๊บหนึ่งนะทำกาแฟดริปกินแล้วเสร็จแล้วลุงวันก็มานั่งในรถนี่แหละ นั่งคอยไม่ใช่นั่งคอยแล้วลุงวันก็มานั่งคุยกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆในนี้ดีกว่า เมื่อวานนี้ มีน้อง ที่ซื้อ detector ของลุงวัน ขี่รถมาจากสมุย บ้านเขาอยู่เกาะสมุย แล้วก็ที่ลุงวันโพสต์ขายไว้เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละ แต่ลุงวันก็ลืมไปแล้วเพราะว่าบางทีมันมีหลายอย่างอะไรแต่อะไรเงี้ยลุงวันก็บางทีก็ไม่ได้จำ ไอ้น้องก็โทรมาว่าจะมาขอซื้อเราก็บอกว่ารู้จักไอ้ detector ยี่ห้อนี้ไหมของลุงวันจะเป็น Minelab Excalibur ทู นะครับแปดร้อยก็คือแปดนิ้วนั่นแหละกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ของคอย คอยก็คือไอ้ตัวจานที่รับสัญญาณอะไรเงี้ยเขาก็บอกรู้จักอยากได้อันนี้มานานเพราะว่ายี่ห้อนี้ดียี่ห้อ Minelab ที่จริงมันเป็นของออสเตรเลีย คนที่เล่น detector ด้วยกันในเมืองไทยเนี่ย เขาก็จะนิยมแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแล้วแต่การใช้งานนะแต่ว่าของลุงวันมันอาจจะเป็นของดีนิดนึงก็คือมันเป็น underwater เอ่อ metal detector ก็คือใช้สำหรับใต้น้ำได้นะเล่นบนบกได้เล่นใต้น้ำอะไร เมื่อก่อนเนี่ย metal detector เนี่ยเขาเขาตีว่าเป็นอุปกรณ์กีฬานะและก็เสียภาษีในในแบบอุปกรณ์กีฬา แต่ปัจจุบันเนี่ยลุงวันไม่แน่ใจว่าเขาตีเป็นยุทโธปกรณ์หรือเปล่านะก็คือตีเกี่ยวกับอุปกรณ์อาวุธ ทางทหารหรือเปล่าลุงวันไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเคยจะขอให้เป็นยุทโธปกรณ์ว่างั้นเถอะนะ อุปกรณ์ใช้สำหรับการศึกสงครามอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็จะเสียภาษีคนละแบบเสียภาษีอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ลุงวันก็ไม่มั่นใจก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวอีกเลยตั้งแต่หลังๆนี้ลุงวันไม่ได้ออกไปเล่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติดตามข่าว น้องคนนี้ โหมันทรหดมากแกตั้งใจจะขี่รถจากสมุยเนี่ยมาที่จังหวัดน่านเวฟร้อยหรืออะไรไม่รู้หรือว่าจำไม่ได้แกเล่าให้ฟังลุงวันบอกโอ้โหอย่าเลยเพราะว่ามันหนึ่ง มันเปลืองยางทั้งยางนอกยางในเปลืองน้ำมันโอ้โหแล้วรถโทรมเปล่าๆนะเพราะรถไม่ได้แรงมันไม่ได้ว่าเออถ้ารถร้อยหกสิบซีซีขึ้นไปหรือสองร้อยขึ้นไปเนี่ยลุงวันก็เห็นด้วยนะทีนี้แกไม่ได้เป็นนักเล่นมอเตอร์ไซค์ขนาดนั้นลุงวันก็บอกแกบอกอย่าเลยแต่แกก็อยากจะมาถามว่าเหตุผลที่ใช้จะใช้มอเตอร์ไซค์มานี่เลยคืออยากจะประหยัดโอ้ยไม่ประหยัดหรอกเนี่ยค่าน้ำมันจากเกาะสมุยมาที่กรุงเทพนะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเข้าไปแล้ว ลุงวันว่านั่งรถทัวร์หกเจ็ดร้อยดีกว่านะแล้วไม่เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยแต่แกก็ท้ายที่สุด แกก็ยอมจำนน ก็คือเอามาถึงกรุงเทพแกก็ยอมแพ้ มาถึงกรุงเทพก็เอารถไปฝากมีมันมีสถานที่ฝากที่หัวลำโพงนะ ในราคาวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วแกก็ตีตั๋ว รถทัวร์จากกรุงเทพมาน่านและแกแต่แกไม่รู้ไงที่จริงมันรถทัวร์เนี่ย จากกรุงเทพมันไปยันทุ่งช้างเลยก็ผ่านปัวที่ลุงวันอยู่เนี่ย แกไม่รู้แกก็เลยไปลงน่านแล้วก็นั่งรถไอ้น่านห้วยโกรนก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติชายแดนไทยลาวอะไรเงี้ย แกก็สะดวกแกแกแกลุงวันจะเล่าให้ฟังก็คือแกหาของตามชายหาดเนี่ยแล้วแกก็เก็บสะสมทองไว้จำนวนหนึ่งอาจจะเป็นแหวนต้มหูเอ่อสร้อยคออะไรแล้วแกก็มาขายที่กรุงเทพปัจจุบันเนี่ยในร้านทองในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีรับซื้อแบบหลอม หลอมปั๊บเนี่ย เอาไม่รู้ สิบแปด เค เอ่อ เก้า เค สิบสาม เค อะไรไม่รู้แกนะหลอมรวมปนกันแล้วเขาก็จะวัดค่าแล้วก็จ่ายตามนั้น แกก็ได้เงินมา สองหมื่น กว่าบาทก็เหมือนอย่างที่ลุงวันเล่าให้ฟังเมื่อเอ่อคลิป ก่อนๆนะว่า ลุงวันไปเที่ยวเกาะช้าง ลุงวันก็เอาทองที่ลุงวันได้เนี่ยที่หาจากชายหาดแบบนี้ด้วย metal detector เนี่ย โดยเครื่องตรวจหาโลหะเนี่ยนะ เอาไปขายบางบางอย่างเนี่ย ร้านทองเขาไม่รับซื้อนะอย่างเช่นลุงวันเอาตุ้มหูซึ่งมันมีข้างเดียวหรืออาจจะเป็นแหวน สิบแปด เค เอาไปขายร้านมันก็ให้ราคาถูกๆกันเลย แต่ร้านปัจจุบันเนี่ยมันจะมีร้านทองประเภทหนึ่งก็คือหลอม หลอมแล้วก็เอาค่าของทองเนี่ยมาวัดหลามหลังจากหลอมรวมกัน ค่าทองต่างๆกันเนี่ยมาวัดรวมกันแล้วมันก็อ้าววัดได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นอะไรน้ำหนักเท่าไหร่ก็ตีราคากันมาอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ย ลุงวันมันก็จะแฟร์แฟร์แต่ผู้ขายนะไม่งั้นอย่างเช่นห่วง ห่วงทองห่วงสร้อยเนี่ยมันบางทีมันหักมันขาดเนี่ยแต่ไปขายร้านทองก็ไม่เอานะแต่ปัจจุบันนี้มันกลับกลาย จากไม่มีราคาปัจจุบันเนี่ย ที่ลุงวันไปขายล่าสุดเนี่ยลุงวันได้สองหมื่นห้ากว่าเกือบสองหมื่นหกอะไรเงี้ยใช่ไหมของที่ไม่มีราคาก็มีราคาเพราะหนึ่งทองมันแพงขึ้นสองกรรมวิธีการขายมันดีขึ้นก็คือเขาหลอม หลอมเท่าไหร่ก็อ่า น้ำหนักเท่าไหร่ค่าของทองเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ได้ตังค์ไอ้น้องนี่ก็ขายได้ตังค์มาสองหมื่นกว่าแล้วก็มาถึงมาถึงปัวเมื่อวานเมื่อเช้าแล้วก็โทรหาให้ลุงวันไปรับอ่าลุงวันก็ไปไปรับแก แล้วก็เอา metal detector ไปให้แกลอง ก็ให้แกลองดูนะแล้วก็บอกให้แกใส่หูฟังแล้วก็ลองเล่นอะไรแกบอกไม่เป็นไรผมได้ยินแล้วหูก็คือเอาเหรียญบาทเหรียญสิบบาทวางแล้วก็แหวนทองวางอะไรเงี้ยมันก็จะได้ยินเสียงแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยนะแกเนี่ยจะเป็นคนที่ เอ่อ gentle ก็คือเป็นคนที่น่ารัก ปกติในลุงคนที่หาของตามชายหาดเนี่ยจะมีคนประเภทต่างๆมากมายนะ ตั้งแต่คนที่หาของเป็นอาชีพไปจนถึงคนที่หาของสมัครเล่นอะไรเงี้ย อย่างลุงวันซื้อมานี่ นานๆปีหนึ่งลุงวันจะได้ออกสักครั้งสองครั้ง ไอ้เครื่องพวกนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมบางทีมันก็อย่างว่ามันก็ที่ก็เสื่อมไปเงี้ยลุงวันซื้อมาลุงวันซื้อยี่ห้อ Minelab Excalibur ทู เนี่ยตอนนั้นก็ประมาณสักลุงวันน่าจะไม่แน่ใจนะเป็น น่าจะเป็นสิบปีแล้ว ลุงวันซื้อมาประมาณสักเออตอนนั้นนะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่พันนะแล้วก็แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรอีกเนี่ยก็ พอขายเสร็จแล้วเนี่ยลุงวันก็ให้เขาหมดเลยนะเพราะว่าลุงวันไม่รู้จะเก็บไว้ไหมใช่ไหมอย่างเช่น เอ่อ sand scoop ไอ้ที่ตักทรายลุงวันก็ให้ลูกเขยเนี่ยทำสมัยก่อนนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ลุงวันซื้อเพิ่มก็ให้หมดกล่องเกลิงอะไรนี่ลุงวันกล่องใส่ detector อะไรลุงวันก็ให้แกหมดแกเนี่ยจะเป็นคน gentle มากเด็กนิสัยดีอ่ะเด็กอายุสี่สิบกว่าแล้วลุงวัน ก็เหมือนกับให้ของแกหมดอ่ะเพราะว่าก็อย่างที่ลุงวันบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าบางทีเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไร
ได้หนูกินข้าวยังเนี่ย
ยังยังกินขนมแล้วกินขนมแล้วครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเออ เดี๋ยวลุงพาไปกินข้าวดีกว่าไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปถ่าย
อ่า
เอกสารให้หนู
อ่าได้
ให้หนูไว้อันหนึ่ง
ครับ
นะเนาะ
โอ้ยถูกคุณลุงทำถูกต้องหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนหาว่าผมไปขโมยของเขามา
เออ เพราะว่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็เวลาเกิดว่าขึ้นลงขึ้นศาลกันหรือไม่งั้นเจอตำรวจด่านอะไรเงี้ย
บันไลเลย อ่า ครับผม อ่า ครับครับผม มึงไปขโมยของเขามาไหนใบซื้อขายมึงไงอันนี้อ้าวบันไลก็ต้องโทรมาหาลุงเรื่องงานนี่
เออเออ โอ้โหยุ่งยุ่งเดี๋ยวลุงถ่ายบัตรประชาชนไว้ลุงเดี๋ยวลุงจะขอถ่ายเอกสารอันนี้แล้วก็ให้หนูติดติดตัวไปเนาะ
ครับครับ ครับได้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 อ่ะนี่คุณลุงให้เพิ่มอีกกัน
โอ้ขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ของแท้นะลุง
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อของแท้ของแท้
โอ้
จากนั้นลุงวัน
เนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็เขียนเอกสารซื้อขาย
ใช้แต่วีวีทดสอบอ่ะจนลุงแข็งแดงแป๊ดเลยคุณลุง
มอบให้แกเซ็น
ใช่ใช่
พลอย
เสร็จเรื่องเอกสารแล้วลุงวันก็พาแกไปซื้อตั๋วเพราะว่าแกจะกลับวันนั้นเลยแกจะไม่ค้าง แล้วเพราะว่าแกเอารถไว้ที่กรุงเทพเอารถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่กรุงเทพเพื่อจะขับกลับสมุย
มันมีกี่เที่ยวหนูเนี่ยวัน
ลุงวันก็ติดต่อ ไปช่องที่ซื้อขายของบริษัทสมบัติทัวร์เพื่อให้แกเดินทางในวันนี้แกได้ตั๋วไปกรุงเทพก็เที่ยว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ตกรถแล้ว
ห้าโมงครึ่งนะสิบเจ็ด
ไม่ตกรถ
วันนั้นตกรถ
นาฬิกาสามสิบนาที
เต็มเลยคือมามาเนี่ยอยู่เนี่ย
นะเสร็จจาก เสร็จจากการซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าซื้อตอนเย็นๆอาจจะ
ไปสองสามมือน่ะเต็มหมดเลย
รถเต็มอะไรเงี้ย
ผมขอคืนนะ
เออไว้ข้างในก็ได้
จากนั้นก็ติดต่อให้แกไปฝากของไว้ที่ออฟฟิศของพนักงานขายตั๋วซึ่งจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเอาไว้ตรงที่ที่นั่งของผู้โดยสารบางทีอาจจะไม่
โยนเออวางไว้โอ้โห โอเคครับ
ใครมาวางแล้วผม
ปลอดภัย
<laughs> ขอบคุณจ้า
ผมเองครับ
จากนั้นลุงวันก็พาแกมากินข้าวเช้าเพราะแกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเขาเพราะบนรถนี้เขาแจกแต่น้ำแจกแต่ขนมอะไรเงี้ยแกก็ มานั่งกิน ข้าวแล้วก็คุยกันสัพเพเหระว่าแกอยู่สมุยเนี่ยแกทำอะไรบ้างอยู่กับแม่สองคน แล้วก็ตอนนี้กำลังจะถูกไล่ที่อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งที่หากินกับชายหาดโดยการใช้ metal detector เงี้ย ของพวกนี้บางทีบางวันมันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะถ้าประกอบเป็นอาชีพเนี่ยลุงวันน่าจะทำไม่ได้แต่ว่าแกก็อยู่ได้ด้วยอาชีพนี้และก็ก็มีอาชีพอีกอย่างนึงก็คือ อาชีพที่ตกปลายิงปลาในทะเลไปขายแกบอกว่า แกเคยตกตัวใหญ่ๆได้ก็เกือบเกือบพันเหมือนกันก็ดีนะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะลุงวันก็นั่งคุยกับแกสักพักนะถามว่า อยากจะไปไหนต่อแกก็บอกว่าอยากจะกลับไปที่ขนส่งแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นลุงวันอ่ะงั้นลุงวันก็ให้มา เอ่อที่บ้านลุงวันเพื่อจะเอา sand scoop sand scoop ก็คือที่ตักทรายเนี่ยที่ลุงวันทำไว้ตอนสมัยก่อนที่ลุงวันเคยเอ่อเดินตามชายหาดอะไรพวกนี้นะแกก็ขอบอกขอบใจเป็นยกใหญ่แล้วก็อ่ะลุงวันก็เลยพาแกไปบ้าน พอซื้อขายกันเสร็จลุงวันก็พาแกไปเลี้ยงข้าวแล้วก็พามาบ้านเพื่อจะเอาของอะไรที่เล็กๆน้อยๆให้แกไปนะและแกเสร็จแล้วแกก็ไปรอที่สถานีขนส่งตั้งแต่เที่ยงยันรถออกห้าโมงครึ่งนะป่านนี้แกก็คงถึงแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วถึงเทพนะแกต้องขี่รถจากเทพกลับไปสมุยโอ้โหลุงวันว่าแกทรหดนะ ก็นั่นแหละมันทำให้ลุงวันนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งก็คืออายุน้อยนี่แหละน้อยกว่าลุงวันนี่แกเป็นหาของตามชายหาดเหมือนกันอยู่ตามเกาะเสม็ดเกาะช้างอะไรเงี้ยนะแกเสียชีวิตไปแล้วแกจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะแกชื่อต่อยแกเวลาลุงวันไปเกาะเสม็ดนะแกก็จะเอารถมอไซค์เนี่ยไว้ให้ลุงวันกับแม่บ้านขี่รอบเกาะแกบอกว่านะลุงเนี่ยเอาเก็บไว้ให้ป้าแกขี่รอบเกาะโอ้แก gentle มากต้อนรับขับสู้ดีนะแกก็ตอนที่แกอยู่เกาะเสม็ดแกก็อาศัยอยู่วัดไม่ต้องเสียตังค์นะเพราะว่าถ้าเกาะเสม็ดราคาค่าที่พักก็แพงใช่ไหมแกก็อาศัยอยู่วัดก็ช่วยวัดทำงานอะไรแต่อะไรกลางคืนว่างหรือตอนไหนน้ำลงว่างแกก็ไปหาของอะไรเงี้ย ลุงวันมีความสนิทชิดเชื้อกับแกมากไปไหนถ้าถ้าไประยองไปตราดลุงวันก็จะโทรหาแก เวลาไปเกาะช้างเหมือนกันแกก็จะเอารถมาบริการลุงวันในรถมอเตอร์ไซค์และกลางคืนแกก็จะมารับลุงวันไปตามชายหาดต่างๆในเกาะช้างวันหนึ่งแกพาภรรยามาขายของที่ ที่เกาะช้างด้วยมานวดมาอะไรเงี้ยแล้วแกบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยถึงแม้จะมีอาชีพแบบนี้ลุงวันว่าแกเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ gentle แล้วก็สุภาพเรียบเป็นโรคหัวใจอยู่แต่แกไม่รู้ หรือรู้ก็ไม่รู้แต่ก็คือแกก็คงรักษามั่งไม่รักษามั่งอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไปเสียชีวิตที่บ้านแกที่สระแก้ว ก็น่าเสียดายบางครั้งเนี่ยคนเราการมาพบกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแต่เป็นการพบกันเพราะถูกอาโชคชะตาเนี่ยชี้ให้มาเจอกันแล้ว แกเสียชีวิตลุงวังก็ไม่ได้ไปนะมารู้ทีหลังว่าแกเสียชีวิตลุงการหาของตามชายหาดเนี่ยมันไม่ได้ทุกวันมันแล้วแต่โชคด้วยแล้วแต่จังหวะด้วยแล้วแต่กระแสน้ำขึ้นน้ำลงด้วยใช่ไหมเพราะว่ากระแสน้ำที่มันขึ้นลงเนี่ยมันพัดเอาทรายลงไปหรือเอาทรายดันทรายขึ้นมาเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่กระแสน้ำของแต่ละวันแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนคนที่เล่นของเล่น metal detector ก็ต้องรู้ ต้องมีม่านน้ำม่านน้ำนี่ก็คือจัดทำขึ้นโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ เขาก็จะทำทั้งปีเลยแล้วก็จะรู้วันที่หนึ่งนี่กระแสน้ำถึงไหนวันที่สองกระแสน้ำถึงไหนเขาคำนวณจากการโคจรของดวงจันทร์นั่นแหละใช่ไหม ลุงวันไม่ได้เล่นไม่ได้หาของเป็นมืออาชีพแต่ว่าลุงวันเนี่ยจะเอา detector เนี่ยติดไปเวลาลุงวันไปเที่ยวชายหาดไปเที่ยวปักใต้ไปเที่ยวหัวหินชะอำไปเที่ยวประจวบไปเที่ยวเกาะสีชังเกาะเสม็ดเกาะลันตาอะไรเนี่ยโอ้โหลุงวันไปหมดแล้วถามว่าลุงวันเคยได้ของหนักๆไหมมันก็มีนะแล้วก็ขายไปบ้างอะไรบ้างเป็นค่าน้ำมันรถไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยตั้งแต่ลุงวันเกษียณมาลุงวันก็ใช้เครื่อง detector เนี่ยมาละสี่เครื่องนะก็เป็นของเอ่อ Richard สองเครื่อง ซี แซด ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ซี แซด ยี่สิบ แล้วก็ White แล้วก็มาของ MyLab อะไรเงี้ยก็สนุกไอ้น้องคนนี้ก็เหมือนก็อยากได้ของลุงวันและประกอบกับลุงวันเนี่ยอยากขายด้วยเหตุที่ว่าลุงวันระยะหลังที่ลุงวันเล่าให้ฟังลุงวันไปเกาะช้างลุงวันก็ไม่ได้เอาไป เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่ต้องถือเมื่อก่อนนี้ลุงวันมีหัวเอารถไประยะหลังน้ำมันมันแพงนะและอีกอย่างหนึ่งลุงวันขี้เกียจขับรถแล้วไงขาไปเนี่ยโอเคขาไปตอนไปเที่ยวนะแต่ขากลับเนี่ยโอ้โหมันทรมานก็คือนั่งนับว่าเหลือสี่ร้อยโลเหลือสามร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นลักษณะอย่างนั้น ลุงวันก็เลยตัดใจเดินทางจะไปเที่ยวไหนลุงวันก็จะเดินทางด้วยรถประจำทาง เพราะลุงวันก็รู้นี่ใช่ไหมว่ารถประจำทางมันเป็นยังไงก็ก็ผจญภัยมั่งอะไรมั่งได้บ้างเสียมั่งอะไรก็ไปอย่างนั้นแหละลุงวันก็การที่ได้ขาย metal detector ออกไปเนี่ย ลุงวันว่ามันก็ดีนะหนึ่งทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งของที่เราเคยคิดว่าเป็นความผูกพันเป็นความสนุกสนานได้ประสบการณ์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะ ของบางอย่างอะไรเราทำไม่ได้ทั้งชีวิตหรอกก็เหมือนที่บ้านลุงวันนะคือทำน้ำตาลมะพร้าวอ่ะโอ้โหคนขึ้นตาลตั้งแต่นมโอ้โหขึ้นฟิตมากหกสิบเจ็ดสิบต้นนะบางวันเป็นโอ้โหเกือบเก้าสิบต้น แต่พอแก่มาแล้วก็นั่นแหละมันทำอะไรไม่ได้เยอะหรอกก็มันไอ้นี่ก็เหมือนกันว่าถ้าเราไปไหนนะเราก็ได้ไปนั่งดูชายหาดเฉยๆเราก็ไม่ต้องไปหาของไม่ต้องไปเดินอะไรเงี้ยถามว่าเดินดีไหมมันเป็นการออกกำลังกายนะลุงวันเคยไปเดินโอ้โหวันหนึ่งนะบางทีเป็นสิบโลก็เดินวนไปวนมาประมาณนั้นแหละนะแต่มันก็ทำให้สุขภาพดีนะลุงวันว่านะแต่ก็นั่นแหละงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะของที่เรานานๆใช้ทีเราก็ให้คนที่เขาไปใช้แล้วเขาสามารถเมคมันนี่ได้นะเขาก็บอกว่าเขาชอบของลุงวันนี้มากเมื่อก่อนนี้ติดตามมาตลอดไอ้ยี่ห้อนี้แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อ แน่นอนของใหม่ๆมือหนึ่งแพงปัจจุบันนี้ห้าหมื่นกว่าแต่นี้ลุงวันขายเขาไปแค่สองหมื่นลุงวันซื้อซื้อมันสี่หมื่นสี่นะแต่อุปกรณ์นี้ก็ยังดีก็ประมาณสักเออ แปดเอ่อแปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ถ้าตัวเครื่องเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวคอยตัวจานรับสัญญาณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสายเสริมมันก็อาจจะโดนน้ำทะเลกัดก่อนอะไรเป็นธรรมดานะก็ไปซ่อมมาอะไรเงี้ยแต่ไม่มีผลต่อเครื่องอะไรเนี่ย ลุงวันก็ บอกแกว่าลุงวันขายสองหมื่นแต่ว่าลุงวันลดให้แกหมื่นห้าเป็นค่าน้ำมันที่มาลดมารถเมล์รถอะไรเงี้ยแกก็โอ้โหยกมือไหว้ปลกปลกก็ประมาณนั้นนะก็ขอให้น้องโชคดีนะก็ปลอดภัยกันเพราะงั้นโอกาสหน้าก็คงได้เจอถ้าลุงวันไปเที่ยวเกาะสมุยก็คงได้เจอแกนะถ้าแกไม่เสียชีวิตไปซะก่อน <laughs> ไม่แน่ละบางทีลุงวันอาจจะเสียชีวิตก่อนแกก็ได้นะ อันนี้ก็มาเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟังเอาวันนี้ลุงวันไปก่อน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะแล้วก็ถ้าตั้งใจทำการงานประกอบสัมมาอาชีวะนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ